สวัสดีครับน้องๆ เคยได้ยินคำว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นกันไหมครับ อาจจะมีทั้งคนที่เคยและไม่เคยได้ยินนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันว่า ภูมิปัญญาท้องถิ่นคืออะไร และเสน่ห์ของภูมิปัญญาท้องถิ่นอยู่ตรงไหน ขอเชิญเข้าสู่บทเรียนได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำความเข้าใจคำว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นกันก่อน ภูมิปัญญาท้องถิ่น หรือที่เราเรียกกันว่า ภูมิปัญญาชาวบ้าน หมายถึง ความรู้ที่ได้จากการปฏิบัติจริงของชาวบ้าน ความสามารถในการคิดสิ่งต่างๆ เพื่อใช้แก้ไขปัญหาในการดำรงชีวิต โดยได้ปรับปรุง ดัดแปลง ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมและรูปแบบการใช้ชีวิตในท้องถิ่นของตัวเอง เช่น การนำผักตบชวาที่ขึ้นมากมายในแหล่งน้ำนำมาดัดแปลงทำเป็นกระเป๋าสาน สร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นอีกด้วย เป็นต้น
ภูมิปัญญาท้องถิ่น หรือภูมิปัญญาชาวบ้าน มีหลายด้านนะครับ เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับ ว่าชาวบ้านในแต่ละท้องถิ่นนำภูมิปัญญาอะไรบ้าง มาใช้ในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมกันครับ
น้องๆ คะ ภูมิปัญญาชาวบ้านในด้านการทำมาหากิน ในท้องถิ่นสมัยก่อน คนใช้พื้นที่และแรงงานของตัวเองในการทำการเกษตร เลี้ยงสัตว์ จับสัตว์น้ำ จึงต้องคิดหาวิธีการหรือประดิษฐ์เครื่องมือเครื่องใช้ในการทำมาหากิน ในพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำสะอาดและอุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านจะมีการเก็บกักน้ำเพื่อให้มีน้ำใช้ตลอดปี ด้วยการสร้างฝายกั้นน้ำ
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆ คะ คำว่าฝายทดน้ำ คือการก่อสร้างฝายเพื่อขวางทางน้ำไหลผ่าน โดยฝายจะกักเก็บน้ำเอาไว้ เพื่อใช้ทำการเกษตรและบริโภค
เรามาดูกันต่อเลยครับ ถัดมาก็คือ ภูมิปัญญาชาวบ้านด้านการรักษาโรค เรามาดูกันว่า ชาวบ้านเขาใช้ภูมิปัญญาเรื่องการรักษาโรคตามแต่ละท้องถิ่นอย่างไรบ้าง ชาวบ้านบางพื้นที่ก็อยู่ไกลจากโรงพยาบาล เมื่อเจ็บไข้แต่ละทีก็ลำบาก เช่น ต้องเดินทางไกล ค่ารักษาแพง ชาวบ้านจึงมองเห็นสมุนไพรไทยที่สามารถปลูกได้ในท้องถิ่นของตนเองนั้น ก็นำมารักษาโรคและดูแลสุขภาพได้อีกด้วย เช่น สมุนไพรไทย ขิง ข่า ตะไคร้ มะกรูด เป็นต้น
ต่อมานะคะ ภูมิปัญญาชาวบ้านด้านอาหารการกิน ในท้องถิ่นของชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะทำพื้นที่การเกษตร ปลูกไม้ผล จับสัตว์น้ำเป็นต้น ซึ่งเมื่อมีปริมาณเยอะ ชาวบ้านก็ช่วยกันคิดค้นนำผลิตผลของตัวเอง ว่าจะทำอย่างไรเพื่อให้อยู่ได้นาน ไม่เน่าเสีย และยังเพิ่มรายได้ให้ท้องถิ่นของตัวเองอีก เรามาดูกันนะคะ ว่าภูมิปัญญาชาวบ้านด้านอาหารการกิน คือภูมิปัญญาที่ใช้ในการถนอมอาหาร การปรุงอาหาร เช่นนำเนื้อสัตว์หรือผลไม้มาตากแห้ง กลายเป็นเนื้อเค็ม ปลาเค็ม กล้วยตากเป็นต้น อย่างทางจังหวัดระยองมีพื้นที่ในการปลูกทุเรียนมากมาย พอผลิตผลมากขึ้นก็ได้ดัดแปลงผลิตผลอีกรูปแบบหนึ่ง เช่นทุเรียนทอดกรอบ ทุเรียนกวน ซึ่งมีชื่อเสียงและเป็นที่นิยมอย่างมากค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ ภูมิปัญญาชาวบ้านด้านศิลปกรรม น้องๆเคยได้ยินโอ่งมังกรที่มีชื่อเสียงของจังหวัดราชบุรีกันไหมคะ นี่ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านด้านศิลปกรรมค่ะ เป็นภูมิปัญญาที่ปรากฏในผลงานสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นด้านจิตรกรรมหรือรูปภาพ เช่นภาพจิตรกรรมฝาผนังวัดพระสิงห์ จังหวัดเชียงใหม่ ส่วนประติมากรรมหรืองานปั้น เช่นวัดร่องขุ่น จังหวัดเชียงราย ชามตาไก่ จังหวัดลำปาง การปั้นโอ่ง จังหวัดราชบุรี
ต่อมาเป็นอีกภูมิปัญญาที่น่าภาคภูมิใจก็คือ ภูมิปัญญาชาวบ้านด้านภาษาและวรรณกรรม ภูมิปัญญาชาวบ้านด้านภาษาและวรรณกรรม คือ ภูมิปัญญาที่ปรากฏในผลงานสร้างสรรค์ด้านภาษาและสำนวนไทย เช่น คำสอน ความเชื่อ ปริศนาคำทาย และบทเพลงพื้นบ้าน เช่น เพลงแหล่ เพลงกล่อมเด็ก เพลงฉ่อย เพลงเกี่ยวข้าว นี่เป็นแค่ตัวอย่างนะครับน้องๆ ภูมิปัญญาชาวบ้านด้านภาษาและวรรณกรรมยังมีอีกมากมายเลยแหละครับ
ภูมิปัญญาชาวบ้านด้านศาสนา ขนบธรรมเนียมประเพณี ภูมิปัญญาชาวบ้านด้านศาสนา ขนบธรรมเนียม ประเพณี หมายถึง ภูมิปัญญาที่ใช้ในการปรับประยุกต์ พิธีกรรมทางศาสนา เพื่อความมั่นคงของชุมชน ประเพณีเกี่ยวกับชีวิต ตั้งแต่เกิดจนตาย เช่น ประเพณีการเกิด การบวช จะมีประเพณีเฉพาะตัว ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าศึกษา
น้องๆ คะ ปัจจุบันเทคโนโลยีและความทันสมัยได้แพร่ขยายเข้ามาในสังคมไทย ทำให้ภูมิปัญญาเหล่านี้ค่อยๆ ลดความสำคัญหรือสูญหายไป เช่นการแสดง งานหัตถกรรม การรักษาด้วยสมุนไพร อาหารการกิน และการแต่งกาย เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาชาวบ้านกันไปแล้ว เราทุกคนมีหน้าที่จะต้องช่วยกันสืบทอดภูมิปัญญาเหล่านี้ให้อยู่กับสังคมไทย เพื่อจะได้นำมาปรับปรุงส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีงามในสังคมไทย นอกจากนี้เรายังจะช่วยรักษาเอกลักษณ์ของความเป็นไทยสืบไป
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
ถึงเวลาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวกันแล้วค่ะ ให้น้องๆ พิจารณาว่าข้อความต่อไปนี้เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือไม่ การใช้สมุนไพรรักษาโรค ทุเรียนทอดกรอบ โรงภาพยนตร์ การสร้างฝายทดน้ำ เรามาดูเฉลยกันดีกว่าค่ะน้องๆ การใช้สมุนไพรรักษาโรค ทุเรียนทอดกรอบ และการสร้างฝายทดน้ำ ทั้งหมดถือเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ
โรงภาพยนตร์ไม่ใช่ภูมิปัญญาท้องถิ่น แต่เป็นการนำวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาในประเทศ น้องๆ ได้เห็นถึงประโยชน์ของภูมิปัญญาท้องถิ่นกันไปแล้ว อย่าลืมช่วยกันรักษาภูมิปัญญาดีๆ แบบนี้เอาไว้นะครับ เพราะถือว่าเป็นการรักษาเสน่ห์ความเป็นไทยไว้ด้วยครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว และพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ